สวัสดีครับ วิถีช่างวันนี้นะครับ ช่างเขาจะมาส่งตู้โชว์ที่เราสั่งไว้ เขาจะมาประกอบที่บ้านของยายนางนะครับรอสินค้าก็นานพอสมควรนะครับ เพราะว่าสินค้าส่งขึ้นเรือมาจากประเทศจีน เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีของจีนนะครับ ที่จะพ่นเคลือบพลาสติกใส่กับงานไม้ มันทำให้ผิวมันมีความเงาวาว ปกติเฟอร์นิเจอร์บ้านเราเขาจะเป็นงานไม้อัด แล้วก็จะติดด้วยแผ่นพลาสติก แต่นี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นลักษณะพ่นเคลือบ ซึ่งมันก็พิเศษ ส่วนราคานะครับ จากราคาเต็ม 45,000 กว่าบาท เขาลดให้เหลือ 32,500 บาท เขาก็มีของแถมนะครับ ก็เป็นที่นั่งสีขาวลูกเต๋าสี่เหลี่ยมลูกเต๋าตัวเล็กๆนะครับ เป็นเบาะนั่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอามารีวิวสิ่งที่มันแตกต่างจากประเทศไทยหรือเฟอร์นิเจอร์ไทย ที่จินยังไม่ค่อยได้เห็นนะครับ นี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบติดตั้งตู้โชว์นะครับ สีก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ เพราะว่าดูแล้ว สีจากกล้อง จริงๆแล้วแสง LED ที่ได้เนี่ยมันจะไปออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ห้องนี้กว้าง 4 เมตรนะครับ กว้าง 4 เมตร นี่ตู้ก็เกือบจะเต็มนะครับ เหลือด้านข้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจินจะเทียบให้ดูนะครับ ว่ามันสูงขนาดไหนกับสัดส่วนของจินนะครับ จินสูง 158 นะครับ ดูครับ เอื้อมถึงแค่นี้ชั้นวาง อันนี้โชว์เป็นกระจกนะครับ โชว์จริงๆ เพราะว่า ใส่ของหนัก ก็ไม่แนะนำอ่ะ <laughs> ใส่ของหนักได้ไหม ได้ เพราะกระจกก็หนาพอสมควรอยู่ แต่เราก็เน้นงานโชว์อยู่แล้ว เนี่ย พวกเนี้ย นะครับ กด นี่พวกนี้โชว์ กระจก ชั้นกระจกวาง ตู้โชว์นะสมกับตู้โชว์ แต่ข้างบนเนี่ย คนตัวเตี้ยอย่างจิน <laughs> ไม่ถึงครับ เพราะ ปุ่มที่จะกดให้มันอะดูดิ จินเอื้อมแล้วนะเนี่ย เกิดมาตัวเตี้ยก็ต้องทำใจนะครับ ไม่ถึงนะครับ กดไม่ได้ ก็คงแบบปีนเก้าอี้ละงานนี้ อันนี้ลิ้นชักครับ ลิ้นชัก เนี่ยลิ้นชักทั้งหมดเลยเนี่ย เปิดด้านล่างจะง่ายกว่า ออกมาไม่มาก มีลิ้นชักทั้งหมด แต่จริงๆลิ้นชักมันน่าจะเป็นแบบ ตัวแม่เหล็กเนาะ แต่ไม่ใช่ ลิ้นชัก ที่มันน่าสนใจก็คือเทคโนโลยีที่เขาพ่นเคลือบนี่แหละที่จินไม่เคยเจอแบบ ในเฟอร์นิเจอร์แถวบ้านจินละกันบ้านเราอาจจะแบบเนี่ยมันจะมีความเงาวาว ตัวนี้ก็จะเป็นพวกปลั๊กไฟนะครับ ทั่วไปนะครับ นี่มันมีความเงาวาวมากเลยนะ นี่ ลื่นมือลื่น เห็นไหมเป็นเงาสะท้อนอยู่เลย ไอเทคโนโลยีนี้มันน่าสนใจ ซึ่งบ้านจินอะหาพวกงานเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ไม่เจอ ถึงแบบต้องรอของจากประเทศจีนเลยอะ ส่วนในนี้ก็ทั่วไปครับก็เป็น ชั้นกระจกแล้วก็ชั้นไม้ของเขาที่เคลือบ นี่ครับหนาแล้วก็อันนี้ชั้นกระจกก็หนาอยู่ ใช้ได้เลย ดูเทียบสัดส่วนเนี่ย นะครับ นี่ยินบอกเนี่ย นี่ครับ ใส่โชว์นะครับกระจกก็หนาอยู่ แต่กระตู้โชว์ใส่อะไรหนักๆก็ไม่ใช่นะ มันก็คงไม่เหมาะ จริงๆมันน่าจะมีตัวดูดเนี้ยใส่ในลิ้นชักอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ลิ้นชักอย่างที่บอก อันนี้ก็พ่นเคลือบเหมือนกัน นี่ ส่วนข้างบนก็เป็นกระจกเงาครับสะท้อนเฉยๆแล้วก็ชั้นวางของ มีตุ๊กตาเราก็เอามาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่หลอดไฟ LED นะครับเนี่ยเปิดแสงเลย นี่ ออกสีอย่างนี้นะครับ ลูกเล่นลูกเล่น ประมาณนี้นะครับ มันสูงเลยล่ะดู OR เลย พอประกอบรวมกันแล้วนะครับมันก็สมกับการเป็นตู้โชว์จริงๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ